ท่านสุดท้ายจากภาคเหนือครับ Miss Grand ลำปาง
จะตกรอบหรือเข้ารอบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยมันเกี่ยวกับเรื่อง performance แล้วก็สิ่งที่น้องต้องการหรือไม่ต้องการ สำหรับเรื่องเฌอเอมผมไม่มีคอมเมนต์นะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจแล้วก็เรามาประกวดนางงามเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องอื่นก็ไม่อยากให้น้องแบบมาพูด จะตกรอบหรือเข้ารอบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยมันเกี่ยวกับเรื่อง performance แล้วก็สิ่งที่น้องต้องการหรือไม่ต้องการ เพราะว่าน้องเอ็มเป็นคนไม่ ปรารถนาที่จะไม่รับตำแหน่ง top 11 อยู่ใน 11 คนแล้วก็ไม่รับตำแหน่ง Grand Model น้องพิมพ์มาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับสำหรับองค์กรก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรครับ ไม่รับก็ไม่รับ แต่ว่าสงสาร PD เท่านั้นแหละที่ลงทุนไปเยอะ แค่นี้เองครับเป็นเรื่องของระหว่าง PD กับน้อง จบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอมีเรื่องมาแจ้งค่ะ ในรอบลองไฟที่ผ่านมาวันนี้บอสประกาศว่า ถ้าใครติด top 11 คนนะคะ จะต้องอยู่บ้านเดียวกันเป็นเวลา 1 ปีในลักษณะของ Reality Show ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกก็สามารถแจ้งกับพี่แวนในคืนนี้ได้เลย ซึ่งเอ็มก็ได้แจ้งไปแล้วค่ะเนื่องจากเป็น condition ที่เพิ่มมากระทันหัน แล้วก็เราเข้ามาประกวดโดยที่ไม่ได้รับทราบเรื่องนี้มาก่อน ดังนั้นจะขอให้ชะลอการโหวตอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการก็รับทราบแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้เป็นผลการประกอบการตัดสินใจต่อไป
เฌอเอมจะได้แค่บางส่วนในชีวิตจะไม่ได้คนทั้งหมด แล้วก็ศาสนาเป็นเพียงรสนิยม ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่จิตใจ แล้วก็ไม่ใช่หน่อเนื้อเกิดขึ้นได้โตขึ้นได้เพราะชีวิตเรา มันไม่มีใครให้ชีวิตพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ชีวิต
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ